สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง การฟื้นฟูศิลปวิทยาการหรือเรเนซองส์ ความหมาย การฟื้นฟูความรู้ด้านศิลปวิทยาการและภูมิปัญญาของกรีกและโรมัน ซึ่งเริ่มต้นขึ้นที่นครรัฐต่างๆในอิตาลี ช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อ Transitional Period ของประวัติศาสตร์สองยุค คือยุคกลางและยุคใหม่ ต่อมาได้ขยายตัวไปสู่ฝรั่งเศส เยอรมนี อังกฤษ สเปน และฮอลันดา ตามลำดับ ช่วงเวลาดังกล่าวนี้ ชาวตะวันตกหลุดพ้นจากอิทธิพลของคริสตศาสนาและขุนนาง แล้วหันมาสนใจงานด้านศิลปะและวิทยาการแทน การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เรเนซองส์ คำว่า เรเนซองส์ แปลว่าเกิดใหม่ Rebirth หมายถึงการนำเอาศิลปวิทยาการของกรีกและโรมันมาศึกษาใหม่ ทำให้ศิลปวิทยาการกรีกโรมันเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง สาเหตุ การขยายตัวทางการค้า ทำให้พ่อค้าชาวยุโรปและบรรดาเจ้าผู้ครองนครรัฐในนครรัฐอิตาลีมีความมั่งคั่งขึ้น สภาพเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ทำให้ความคิดของชาวยุโรปที่มีต่อกฎข้อบังคับของคริสตศาสนาเปลี่ยนไป และเริ่มเข้าใจว่ามนุษย์มีความสามารถที่จะพัฒนาชีวิตของตนเองได้ ชาวอิตาลีได้หันความสนใจปัจเจกชนนิยมและคติทางโลก ความเสื่อมศรัทธาในสถาบันคริสตศาสนา เพราะพบเห็นการซื้อขายตำแหน่งสมณศักดิ์ของบาทหลวง ความเป็นอยู่ที่หรูหราและฟุ่มเฟือยของบาทหลวง ประกอบกับการละวัฒนธรรมตะวันออกในสงครามครูเสด ทำให้ชาวยุโรปหันมาสนใจผลงานสร้างสรรค์ต่างๆ โดยเริ่มต้นจากการเรียนรู้งานเขียนและวรรณกรรมของกรีกและโรมันโบราณกันอย่างกว้างขวาง ทัศนคติของชาวยุโรปในช่วงปลายสมัยกลางต่อการดำเนินชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ผู้ที่สนใจศึกษางานคลาสสิกของสมัยโบราณเรียกว่าพวกมนุษยนิยม ฮิวแมนิสต์ ซึ่งเชื่อมั่นในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ที่มีสติปัญญา ความสามารถ และความมีเหตุผล เน้นการสร้างความสุขและความสำเร็จของชีวิตด้วยตนเอง การล่มสลายของจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือจักรวรรดิโรมันตะวันออก ทำให้วิทยาการแขนงต่างๆ ที่จักรวรรดิไบเซนไทน์สืบทอดไว้หลั่งไหลคืนสู่ยุโรปตะวันออก
แนวคิดใหม่ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เกิดขึ้นที่เมืองฟลอเรนซ์ ในอิตาลี เป็นแห่งแรกภายใต้การนำของพ่อค้า จากนั้นก็แพร่หลายไปยังนครรัฐอื่น ๆ แถบอิตาลีทางเหนือ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการฟื้นฟูศิลปวิทยาการในอิตาลีเป็นแห่งแรก เกิดจากความเหมาะสมของสภาพที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของอิตาลี ซึ่งเป็นคาบสมุทรที่ยื่นออกไปในทะเลเป็นสำคัญ แนวคิดของลัทธิมนุษยนิยม ที่กล่าวว่าแท้จริงแล้วมนุษย์สามารถพัฒนาตนเองให้ดีและมีคุณค่าขึ้นได้ ซึ่งต่างกับแนวคิดเดิมที่เชื่อว่ามนุษย์มีลักษณะติดตัวมาแต่กำเนิด ไม่สามารถพัฒนาได้ ซึ่งพยายามศึกษาการใช้ภาษาละตินตามแบบแผนเดิม และชี้ให้เห็นถึงความงามของภาษาละติน บิดาแห่งมนุษยนิยมคือ ฟรานเชสโก เปก ชาวอิตาลี บุคคลสำคัญ นิโคโล มาเคียวเวลลี นักคิด ผลงานสำคัญคือ เดอะปรินซ์ การทำให้บรรลุจุดหมายโดยวิธีใดวิธีหนึ่งโดยไม่คำนึงถึงศีลธรรม ซึ่งได้กลายเป็นคู่มือของนักปกครองในยุโรปสมัยต่อมา คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส นักสำรวจ เดินทางไปสู่อินเดียเพื่อพิสูจน์ว่าโลกกลม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เขาพบอเมริกา แต่คิดว่าเป็นอินเดีย จึงเรียกชื่อชาวพื้นเมืองว่า อินเดีย การเดินทางสำรวจในครั้งนี้ทำให้ชาวยุโรปตื่นตัวในการเดินทางค้นหาดินแดนใหม่
จอห์น กูเตนเบิร์ก นักประดิษฐ์ ชาวเยอรมนี ประดิษฐ์แท่นพิมพ์แบบเคลื่อนที่ได้ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ผลสืบเนื่องคือ เกิดการผลิตหนังสือและเอกสาร ทำให้ประชาชนได้เรียนรู้และคิดค้นทางวิชาการมากมาย ช่วยให้รัฐเผยแพร่ข่าวสารข้อมูลไปสู่ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีการพิมพ์คัมภีร์ไบเบิลในภาษาต่างๆ ประชาชนเกิดความรู้คำสอนศาสนาได้ด้วยตนเอง จนก่อให้เกิดการปฏิรูปศาสนาในเยอรมนี เลโอนาร์โด ดาวินชี จิตรกร เป็นผู้ที่มีความสามารถรอบตัว ผลงานสำคัญได้แก่ เดอะลาสต์ซัปเปอร์ ภาพงานเลี้ยงอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูและเหล่าสาวกสิบสองคน ประดับอยู่ที่วิหารซานตามาเรีย โมนาลิซา ภาพหญิงสาวที่มีความเสมือนจริง จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ผลของการฟื้นฟู หนึ่ง ความสนใจในโลกปัจจุบัน ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ชาวยุโรปยังคงนับถือศรัทธาในพระเจ้า แต่จากการได้รับอิทธิพลจากแนวคิดแบบมนุษยนิยม ทำให้ชาวยุโรปมีแนวคิดการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันให้ดี และสร้างสิ่งต่างๆ เพื่อความสุขและความมั่นคงให้แก่ตน ทั้งหมดนี้สะท้อนในงานศิลปกรรมต่างๆ ที่สร้างขึ้นเพื่อสนองความพึงพอใจในตนเอง เช่น สร้างบ้านเรือนอย่างวิจิตรสวยงาม การมีรูปปั้นประดับอาคารบ้านเรือน การวาดภาพเหมือนของมนุษย์ เป็นต้น สอง ความต้องการแสวงหาความรู้ การที่มนุษย์ต้องการแสวงหาความรู้และความสะดวกสบายให้แก่ชีวิต ทำให้ต้องมีการคิดสร้างสรรค์ผลงานและวิทยาการต่างๆ ดังนั้น มนุษย์ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการจึงมีการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา การคิดค้น การทดลอง การวิพากษ์วิจารณ์อย่างมีเหตุผล เป็นผลให้วิทยาการด้านต่างๆ พัฒนามากขึ้น สภาพสังคมของมนุษย์ในสมัยนี้ คือการตื่นตัวในการค้นหาความจริงของโลก ทำให้มนุษย์ต้องการแสวงหาความรู้และสำรวจดินแดนต่างๆ อันนำไปสู่การปฏิรูปศาสนา การสำรวจทางทะเลและการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ในเวลาต่อมา
คำถามหลายตัวเลือก คำว่า ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา หมายถึงอะไร คำว่า ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา หมายถึงอะไร ตอบ การเกิดใหม่ ตรงกันข้ามกับยุคกลาง ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา เป็นช่วงเวลาที่ศิลปะและวัฒนธรรมปะทุกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง ถือว่าเป็นการรีเซ็ตวัฒนธรรม หรือการเกิดใหม่
ตัวอักษรที่หายไป กรอกตัวอักษรที่ขาดหายไปเพื่อเติมคำ นักปรัชญา นักการทูต และนักการเมืองยุคเรอเนซองส์คนนี้ให้เครดิตกับคำพูดที่ว่า เป้าหมายเป็นเครื่องกำหนดว่าจะใช้วิธีการอย่างไร นักปรัชญา นักการทูต และนักการเมืองยุคเรอเนซองส์คนนี้ให้เครดิตกับคำพูดที่ว่า เป้าหมายเป็นเครื่องกำหนดว่าจะใช้วิธีการอย่างไร นิโคโล มาเคียเวลลี มาเคียเวลลีเขียนบทความทางการเมืองที่มีชื่อเสียงเป็น เดอะปรินซ์ และถือเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษของปรัชญาการเมืองสมัยใหม่
ผู้ที่ประดิษฐ์แท่นพิมพ์เคลื่อนที่ได้ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ทำให้ประชาชนได้เรียนรู้และคิดค้นทางวิชาการมากมาย ผู้ที่ประดิษฐ์แท่นพิมพ์เคลื่อนที่ได้ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ทำให้ประชาชนได้เรียนรู้และคิดค้นทางวิชาการมากมาย ตอบ จอห์น กูเตนเบิร์ก เครื่องพิมพ์ของกูเตนเบิร์กทำให้ต้นทุนในการผลิตหนังสือลดลงเป็นจำนวนมาก และส่งผลให้หนังสือกลายเป็นสินค้าที่คนจำนวนมากสามารถหาซื้อได้ ทำให้ความรู้ในวิทยาการต่างๆ แพร่กระจายไปได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะส่งผลเป็นกระบวนการลูกโซ่ทำให้เกิดการปฏิวัติทางภูมิปัญญา เศรษฐกิจ การเมือง และสังคมวัฒนธรรมในโลกตะวันตก
จัดทำโดย นายนิติพล อนุเคราะห์ เลขที่สามครับ
ผมนายพิรพัฒน์ วรกุล เลขที่สิบสี่ครับ
ผมนายสกล ทุงจันทร์ เลขที่ สามสิบเอ็ด ครับ จัดทำขึ้นเพื่อประกอบการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์สากล ส สามสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอจบ การนำเสนอข้อมูลเรื่องการฟื้นฟูศิลปวิทยาการเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ